โอเคนะครับ ก็ขอคนนิจิวะนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by Nobita วันนี้นะครับ วันที่เราพบเจอกันก็ตรงกับวันพุธที่ 19 มกราคม พศ 2565 นะครับ ก็อีก 2-3 อาทิตย์นี้นะครับ พี่โนบิตะจะมีภารกิจที่ต้องไปแถวแถวเชียงใหม่แล้วเนาะเดี๋ยววันนี้พามาดูรถอีกหนึ่งคันที่บอกตรงว่า FC ตั้งหน้าตั้งตารอกันเยอะแยะนะครับ แล้วก็นานๆทีด้วยเราจะเจอเขาด้วยนะ พอดีว่าพี่ไปสาขาในเมืองก็เจอแล้ว วันนี้แหละเขาอยู่ใกล้ๆแล้ว ไปวารินกลับไม่เห็น แต่มาในเมืองกลับเจอเป็นรุ่นอะไรไปดูครับ <laughs> วันนี้พี่โนบิตะก็อยู่ที่โชว์รูมอิซูซุตั้งปักบนกรุ๊ปสำนักงานใหญ่ หาง่ายครับ โชว์รูมจะอยู่ติดกับถนนหลักถนนเส้นชยางกูลนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันเชิญครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับท่านผู้ชมที่พี่โนบิตะคุงจะถ่ายให้ดูกันนะครับ ก็ FC คอมเมนต์กันมาอุตลุดเลย <laughs> แทบอ่านไม่ทันนะครับ ว่าตัวนี้ทำไมไม่ลงช่อง <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูกันนะครับ พอดีว่าพี่โนบิตะก็อยู่ที่โชว์รูมอิซูซุตังปักอุบลกรุ๊ปสำนักงานใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ เชิญครับในเรื่องราคานะครับ ราคาน้องเขาอยู่ที่ 680,000 บาทถ้วนนะครับ ถ้าเป็นสีเงินโบฮีเมียนเมทัลลิกและเทาไอไลน์โอเพกหรือเทาแลมโบนั้น เราจะต้องเติมเงิน 7,000 บาทเข้าไป เพื่อบวกค่าสีนะครับ เราก็จะได้ 687,000 บาทเป๊ะ ซึ่งจะเป็นรวมค่าสีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ต่อมานะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้นเลยนะครับ แบบมาตรฐานเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นในเรื่องของกระจกบังโคลนหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสาร เมื่อเราเข้าไปนั่งก็จะรู้สึกถึงความเงียบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับ ยกขึ้น เพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดกระจกด้านๆได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรูฉีดน้ำที่ถูกติดตั้งไว้อยู่ใต้ฝากระโปรงด้านหน้า นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้าที่มีการยกสันให้สูงขึ้น ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamic รับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถอย่างลงตัวนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟหน้านะครับ ชุดไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector นะครับ หรือเราจะเรียกกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งว่า ไฟหน้าตาเพชรนะครับ แล้วก็ บริเวณนี้จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็จะปรับ ความสูงต่ำ ได้4ระดับไม่ได้นะครับ แล้วก็ปรับ ได้แค่สูงกับต่ำแค่นั้นได้2ระดับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็น ไฟหรี่ นะครับ ล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับ ติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวหลอดสีส้มมาให้นะครับ ถ้าเราเปิดก็จะเป็นสีเหลืองอำพันกระพริบขึ้นมานะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ดูกลมกลืนกับตัวสีรถมากเลยนะครับสำหรับไฟตัดหมอกที่แนะนำนะครับ พี่โนบิตะจะแนะนำให้ ไฟตัดหมอกนะครับ เราสามารถ เอาของเกรด LDA นะครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจน ไปใส่ตัวที่ถ่ายรีวิววันนี้ได้เลยนะครับ ใส่ได้นะ เพราะว่า ช่องนั้นนะครับ จะตรงกันเป๊ะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Double Dimension สีดำเงาตัดด้วยสีเทา นะครับ เติมแต่งด้วย Kevlar ตรงนี้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตลงตัวเหมือนกับว่าเรากำลังเขียนคิ้วให้เขาอะไรอย่างนี้ นะครับ รับกับ Kevlar ที่ช่องดักลมด้านล่าง เพิ่มความสปอร์ต นะครับ ตัวกันชนหน้านั้นก็มีการเสริมมาให้แล้วนะครับสำหรับเตรียมส่งมอบ ให้กับลูกค้าในครั้งต่อไปนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ความจุกระบอกสูบ 2,999 ซีซีนะครับหรือความจุจริงๆ 3.0 ลิตรนะครับรหัส 4JJ3 TCX ให้พละกำลังสูงสุด 190 แรงม้า นะครับ 110 กิโลวัตต์ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแบบ Manual Torque Converter นะครับ เกียร์ 6 สปีดเดินหน้านะครับผม มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันแบบ Electronic VGS Turbo นะครับ เป็นเทอร์โบไฟฟ้า พร้อมกับกล่อง ECM ประมวลผลแบบ multi-core รวดเร็วฉับไวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเสื้อสูบแบบ Melt in Liner ชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูงที่สุดแห่งความทนทานที่ผู้ใช้รถ Isuzu ชาวไทยและทั่วโลก ต่างยอมรับในความทนทานสูงสุดนะครับ ต่อมานะครับระบบการสะเทือนหน้าก็จะเหมือนกับรุ่นยกสูงทุกประการนะครับก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊ส double wishbone นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ที่มีการออกแบบจุดยึด และจุดบังคับทิศทางของพวงมาลัยใหม่ นะครับเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถได้ง่ายทุกสถานการณ์ นะครับมาพร้อมกับ cross member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ พร้อมกับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดที่ 6.1 เมตรทำให้เราควบคุมรถได้คล่องตัว นะครับพร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลมากขึ้นกับตัวรถ โดยเครื่องยนต์จะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อและเฟืองท้ายให้ทำงานสัมพันธ์กันนะครับต่อมานะครับ การผลิตแชสซีนะครับผลิตด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษขึ้นรูปด้วย Reinforce เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ลดอาการบิดตัวด้วย cross section นะครับ ต่อมานะครับเบอร์ยางนะครับเบอร์ยางน้องเขาก็จะเป็น เบอร์ยางนี้นะครับซึ่งจะแตกต่างจาก ตัวปกตินะครับตัวความสูงตัวเตี้ยนะครับเบอร์ยางนะครับก็จะเป็น 205 R16 นะครับ205 R16 นะครับเป็นยางของ โยโกฮาม่า นะครับเป็นล้อกระทะเหล็ก นะครับขนาด 16 นิ้ว พร้อมฝาครอบล้อสีเงินน็อต 6 ตัวระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับรุ่นนี้จะยังไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับเพราะว่ายังไม่ใช่รุ่น Highlander และ V-Cross แต่ว่าเราก็เสริมได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถก็จะเป็นโคมสีขาวนะครับพร้อมกับ อักษร Spark 3.0 นะครับผมบอกว่าเป็นรุ่นตอนเดียวกระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้านะครับพร้อมครีบช่วยการทรงตัวสามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นสีวัสดุสีดำนะครับตามสไตล์รุ่นมาตรฐาน นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ แท่งเหล็กเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของที่เราบรรทุกนั้นกระแทกกับกระจกหลังนะครับ โครงสร้างกระบะท้ายนะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile นะครับแล้วก็รับกับโครงสร้างหัวเก๋งนะครับหรือห้องโดยสารซับแรงกระแทกด้วย เหล็ก กันกระแทกด้านข้างที่ประตูทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตะขอเกี่ยวสัมภาระ ถึง 12 จุดเลยนะครับด้านข้าง 5 นะครับอย่างละ 5 จุดรวมด้านท้ายอีก 2 จุดเป็น 12 นั่นเองนะครับอย่างที่พี่โนบิตะคุงบอกไป นะครับ ระบบการสะเทือนหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับ แหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับแหนบเหนือเพลา นะครับเป็นแหนบ 3 แผ่นประกบคู่แบบนี้เลยนะครับเหมือนกับรุ่นยกสูงพร้อมกับเฟืองท้าย disc lock นะครับ โดยเฟืองท้ายจะล็อกไว้นะครับเมื่อเรา ขับขี่ในสภาวะออฟโรดทำให้เราบุกตะลุยไปในเส้นทางออฟโรดได้ง่ายดายนะครับ มีประโยชน์มากครับ diff lock นะครับ ก็ไม่น้อยหน้า V-Cross เลย นะครับแล้วก็ยางอะไหล่ก็ให้มาเบอร์เดียวกันกับล้อทั้ง4นะครับตัวนี้จะเป็นโช้คอัพแก๊สนะครับ แล้วก็ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ แล้วก็มีอักษร 4x4 diff lock บ่งบอกว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ ต่อมานะครับอักษรต่างๆนั้นนะครับโลโก้ Isuzu D-Max โลโก้ DDI นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับตัว i สีฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นยกสูง นะครับรุ่นยกสูงตอนเดียวก็เลยมีการติดตั้งกันชนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบมาตรฐานเลยนะครับ ตามสไตล์รุ่นมาตรฐานตัวนี้ไฟหรี่ไฟเบรกนะตัวนี้ไฟเลี้ยวไฟถอยหลังนะครับมีมาให้นะครับต่อไปจะเป็นภายในและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในรถ เชิญครับ เชิญ นะครับต่อมานะครับบริเวณแผงข้างประตูนะครับหรือคิ้วดาบนั้น จะตกแต่งด้วยสีดำด้านนะครับพร้อมมือเปิดประตูสีดำ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกนะครับ L กับ R ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกมองข้างนะครับ L ข้างซ้าย R ปรับข้างขวาตัวนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับปลดล็อก และล็อกประตูด้วยปลายนิ้วสัมผัสพร้อมกับสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารป้องกันไม่ให้เด็กเปิดกระจกไฟฟ้าเล่นโดยไม่ตั้งใจนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ กระจกฝั่งผู้โดยสารตรงนี้นะครับเนี่ยที่นิ้วชี้ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ที่เขียนว่าออโต้นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัตินะครับ เซ็นทรัลล็อกก็ยังมาพร้อมกับระบบ Crash Unlock นะครับปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อ Airbag ทำงานแล้วก็ เป็นแบบ One Motion Unlock ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่ม soft touch ที่บริเวณแผงข้างประตูทำหน้าที่เป็นที่พักแขนในตัวนะครับ ทำให้ข้อศอกไม่ด้านแล้วก็ยังมาพร้อมกับที่วางขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรพร้อมกับมีช่องสอดเอกสารมาให้ ลำโพงให้มา2ตัวครับ ต่อมานะครับเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งก็จะเป็นแถวยาว 60-40 นะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบไวนิลนะครับพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort หรือ AVEC นะครับตัวเข็มขัดนิรภัยนั้นก็สามารถปรับสูงต่ำได้4ระดับตามความสูงของเรานะครับมือจับ Assist Grip ให้มา1ตำแหน่งนะครับ ต่อมานะครับ ที่หน้าช่องแอร์นะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั้นจะมาพร้อมกับ ที่วางขวดน้ำขนาดเล็ก ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นนะครับ ทำให้เครื่องดื่มเราเย็นได้ภายในอึดใจเดียวแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็น กล่องเก็บเหรียญนะครับ เก็บกุญแจบ้านก็ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ scuff plate มาให้นะครับ ตรงนี้สำหรับกันริ้วรอย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คลัตช์เบรกคันเร่งนะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นแบบกุญแจบิดสตาร์ทได้ทันทีนะครับ นี่ นะครับ ยังไม่มีไฟ แสดงตำแหน่งกุญแจมาให้นะครับ หวังว่า Gen 2023 น่าจะใส่มานะครับ มือจับนะครับ มือจับตรงนั้น 1ตำแหน่งเนาะ ตรงด้านหน้านะครับ ก็ให้มา 2ตำแหน่งเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถ นะครับ เนี่ยเหมาะกับทุกความสูงเลยนะครับ ถ้าเป็น Spark ตัวเตี้ยนะครับ จะไม่มีมาให้นะครับ ถ้าเป็น Spark 4x4 จะมีมานะครับอ่ะพี่โนบิตะพาดูต่อนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการตกแต่งแดชบอร์ดนะครับแดชบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุ ABS คุณภาพสูงนะครับ ก็สามารถนำผลิตภัณฑ์เคลือบเงานะครับ มาขัดได้หรือจะปูพรมก็ได้นะครับ มาพร้อมกับ ถาดวางของอเนกประสงค์ด้านหน้า 1ตำแหน่ง นะครับ มาตรวัดนะครับ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐาน นะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นหน้าปัดวัดความเร็วรอบนะครับ คูณ 1,000 ทับ มิลนี้ก็คือ 1,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของจอ MID ตรงนี้นะครับ ขนาดใหญ่ 3.5 นิ้ว บ่งบอกความเร็วรถ เวลา ตำแหน่งเกียร์นะครับ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น แล้วก็ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ไฟเตือนตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดความเร็วรถ หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีสวิตช์ปรับตั้งค่าตรงนี้ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยยูรีเทน3ก้านนะครับ ปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออก นะครับ บอกกับทุกสรีระของเราเลย ว่าเราจะปรับสูงเท่าไหร่ ปรับต่ำเท่าไหร่นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้สบายนะครับ เป็นแบบ Twist and Telescopic พร้อมกับ Power ช่วยผ่อนแรงนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของ นะเดี๋ยวดูนะครับ ในเรื่องของระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะเป็นวิทยุ CD MP3 ขนาด 1 ดินนะครับ ใส่ CD ได้ 1 แผ่นนะครับแป๊บหนึ่งนะ ใส่ CD ได้ 1 แผ่น แล้วก็จะแสดงเวลาได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีช่อง 3.5 ช่อง USB มาให้นะครับสำหรับเสียบต่อแฟลชไดรฟ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของด้านล่างนะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Full Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับตำแหน่งลมออกนะครับ ออกใส่ตัว ออก 2 ระดับก็คือลงที่เท้าและใส่ตัว ต่อมาก็ออกใส่เท้าอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ปรับความเร็วของพัดลมแอร์นะครับ เนี่ยปรับความเร็ว นะครับ เบอร์สีก็จะเป็นระดับสูงสุดเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ AC นะครับสำหรับเปิดปิดระบบทำความเย็นนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับก็จะได้รับลมเย็นออกมานะครับ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมแอร์ไม่เย็นฉ่ำให้ดูตรงนี้แทนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปรับความเย็นจัดเย็นน้อยนะครับ ปรับน้ำยานะครับ ล่างสุดก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ อากาศหมุนเวียนกับรับลมภายนอกนะครับเนี่ยถ้าผลักมาตรงนี้ก็จะรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ แต่ก็หมดห่วงด้วย High Efficiency Filter สามารถกรองฝุ่นระดับ PM 2.5 ได้นะครับ และก็มาพร้อมกับช่อง DC 12 volt socket นะครับ 120 วัตต์นะครับทำให้เราเสียบต่อกล้องติดรถยนต์ได้นะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟบอกตำแหน่งการทำงานของ Airbag พร้อมกับสวิตช์ Diff Lock ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือ Terrain Command นะครับ 2H นะครับเป็นการขับเคลื่อน 2 ล้อปกตินะครับ 4H นะครับ 4 High เป็นการขับเคลื่อน4ล้อความเร็วสูง Push นะครับก็จะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อความเร็วต่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับใช้งานง่ายครับ ระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเดินหน้านะครับมาพร้อมกับเกียร์ overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับออกตัวดีเร่งแซงทันใจนะครับรองรับแรงบรรทุกหนักและแรงฉุดลากที่สูงนะครับ แล้วก็ผสานการทำงานของ Genius Sport Shift ระบบช่วยแนะนำการเปลี่ยนเกียร์นะครับทำให้เราช่วยเปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสม เพิ่มประสิทธิภาพในการบรรทุกหนักและประหยัดน้ำมันนะครับ มาพร้อมกับ Reverse Ring นะครับวงแหวนช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ถ้าเราโยกขึ้นและดันตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลัง แต่ถ้าเราไม่ยกขึ้นก็จะเป็นการเข้าเกียร์หนึ่งไปเลยนะครับ แล้วก็เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ ออกแบบให้ใช้งานง่าย ตัวนี้ก็จะเป็นถาดวางของนะครับ เอาไว้ใส่ของจิปาถะเล็กๆน้อยๆแล้วก็กล่องเก็บของด้านล่างนะครับ ใช้เก็บสมุดคู่มือ สมุดรับประกันได้นะครับ มาพร้อมกับสวิตช์เปิดปิดการทำงานของ Airbag คู่หน้านะครับ โดยเอากุญแจมาเสียบนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟในเก๋งนะครับมีมาให้ แล้วก็กระจกมองหลังก็จะปรับแบบนี้นะครับ ใช้มือปรับที่ตัวกระจกได้เลย ม่านบังแดดนะครับ ก็จะมีช่องเก็บนามบัตรมาให้นะครับ แต่ยังไม่มีกระจกสองหน้านะครับอ่ะระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ระบบเฟืองท้าย diff lock ต่างๆนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็หวังว่า FC ที่เข้ามาดูน่าจะถูกอกถูกใจเนาะโอเค พี่โนบิตะก็ขอตัวไปเบรกก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย